สวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเต็มอิ่มกันไปแล้วนะสำหรับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมแอดไลน์ เจ เค แปด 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 ได้เลยนะครับสำหรับบอลของเราวันนี้ขอมองไปทางคู่โปรตุเกส ยู ยี่สิบเก้า เจอกับอิตาลี ยู ยี่สิบเก้า คู่นี้เจอกันมา ห้า ครั้งหลังนะครับโปรตุเกสเอาชนะไปได้ถึง สี่ ขนาดโปรตุเกสโดนใบแดงนะครับยังเฉือนชนะไปได้นะครับแพ้แค่หนึ่งเองนะสำหรับโปรตุเกสนะครับเรามาดูที่ข้อมูลส่วนตัวโปรตุเกสนะครับห้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้อีกหนึ่งส่วนอิตาลีนะชนะสองเสมอสองแพ้อีกหนึ่งนะครับคู่นี้เจอกันมาสามครั้งหลังคือโปรตุเกสเอาชนะไปได้ถึงสามนัดนะครับโดยที่สามนัดเสียไปแค่หนึ่งประตูเองนะผมมองว่ายังไงเกมนี้โปรตุเกสเด็ดกว่าแน่นอนครับผม อีกคู่หนึ่งนะครับเจอมอนต้านะครับผมเจอกับโปแลนด์นะครับข้อมูลส่วนตัวนะครับมอนต้าห้านัดหลังแพ้ไปสี่เลยนะชนะไปแค่แมตช์เดียวเองนะครับส่วนโปแลนด์นะชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง คู่นี้เจอกันมาสามครั้งหลังนะโปแลนด์เอาชนะไปได้ทั้งสามนัดนะครับมอนต้านะ ฟอร์มถือว่าย่ำแย่นะครับเคยไม่ชนะใครเลยถึงเก้านัดติดนะครับมองว่าฟอร์มยังห่างชั้นกันมากนะยังไงเกมนี้โปแลนด์แลนด์สไลด์แน่นอนนะครับยังไงโปแลนด์เด็ดกว่าแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube นะครับผมเพจหรือแม้กระทั่ง TikTok เข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมในกลุ่มนะมีการนำเล่นบอลสดโครงการสร้างบ้านหรือพี่ๆท่านใดดวงซวยนะครับผมบินตายหมดเราคืนทุนให้นะครับสเต็ปไม่แตกเราพร้อมแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับผมแอดไลน์ เจ เค แปด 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 ได้เลยนะครับ